สวัสดีครับพี่น้อง มาดูทุ่งนาปรังนะครับข้าวนาปรังครับ ข้าวนาปรังนะครับพี่น้อง นกนางแอ่นนะครับนกนางแอ่นครับ นกบินนะครับนกบิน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 ครับ นกนางนวลครับพี่น้องนกนางนวลครับ ของผู้ใดวานไหมน่ะ ของเจ้านี่บ่ซ้ำนี่บ่ ปลาเผือของผู้ใดนั่น ฮะ อ๋อ นะครับทำนาปรังนะครับทุ่งนาปรังนะครับ สูบน้ำนะครับสูบน้ำ ทุ่งนาปรังนะครับพี่น้อง นาปรังเลยครับพี่น้องเลย ข้าวนาปรังครับข้าวนาปรัง เราสูบน้ำเข้านาปรังนะครับสูบน้ำเข้านาปรัง สูบน้ำเข้านาปรังนะครับ มันคือนานมากเลย มันแล้ว ดูบรรยากาศนะครับท้องทุ่งนานะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับบรรยากาศทุ่งนาครับ ทุ่งนาครับทุ่งนา ข้าวนาปรังนะครับข้าวนาปรัง ข้าวนาปรังนะครับพี่น้อง ข้าวนาปรังครับข้าวนาปรัง ทุ่งนาปรังนะครับพี่น้อง ดูนกครับ นก นก นกครับ นกนะครับ นก นก นกบิน นกนางแอ่นนะครับ ให้ถูกใจกดไลค์ ใช่ก็กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ช่องพ่อสมชายคุณสีนะครับ พามาดูทุ่งนาปรังนะครับวันนี้ ขอบคุณนะครับ เพื่อกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้สมชายด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ